แรงเท่สไตล์ automatic ต้อง Step Super CVT 125 cc
Start on Suzuki.
โค้กซีโร่เหรอฮะผมเป็นคนชอบอะไรเรียบๆ เท่ๆ โค้กซีโร่สีดำ นิ่ง ลึกลับแต่มีเสน่ห์ถืออยู่ในมือแล้วแมนดี ผมเป็นคนไม่ชอบอะไรซ้ำซากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่ชอบโค้กซีโร่
นี่ก็ซอยลาดพร้าว 90 ไฟจราจรนั่นก็ 90 ทะเบียนรถก็ 90 อะไรอะไรก็ 90 อย่าไปสนใจอะไรเลยครับ จำนี่ดีกว่า Sport Radio คลื่น 90 90 Sport Radio คลื่นกีฬาคลื่น 90
กรรมการเป่าหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับนักเตะก็จับมือแลกเสื้อกันตามธรรมเนียมนะครับแต่ปีเตอร์อ้าวจะเอาอะไรอีกอะไม่เอาเสื้อแข่งไม่เอาเสื้อบอลอะจะเอาตัวในอะอยากได้ตัวในครับท่านผู้ชมอ้อนวอนสุดชีวิตเลยครับโอ้โหเนี่ยนะใส่เจเพรสทีไรก็โดนทุกทีเสื้อยืดเสื้อกล้ามเจเพรสครับ
เขาว่าคู่แท้นั้นหายากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แล้วใครล่ะคือคู่แท้ของคุณ คนที่คุณคบอยู่ใช่หรือไม่ ผมรักเลขานิเทศมีคำตอบให้คุณแบบตรงใจ โทร 1900 1900 66 ฟันธง
Yamaha, the automatic leader.
Mazda BT 50 แรงและหนึบ เจอใครก็ใส่ได้เต็มๆ วันนี้ลองขับรับโค้กบวกโชครับรถฟรี ถึง 30 กันยายนนี้